บทที่6ถึงบทที่11เอวัมเมสุตังเอกังสัมยังพภะควาภารานสิยังวิหารติอิสิตตตะเนมิคทาเยตัตตะรโขพภะควาปัญจวัคคิเยพิโคอามันเตสิเทวมเมพิกเวอันตาปัปะจิเตนะนะ เสวิตพายโยจายังกาเมสุกามสุขลิกานุโยโคหิโนคโมโปจุชนิโกอนาลิโยอนาถสันหิโตโยจายังอตตะกิละมัทานุโยโคทุกโขอนาลิโยอนาคถสันหิโต เอเตเตพิกเวอุโพอันเตอนุปัคัามะมัชฌิมาปติปทาตถฐาคเตนะอภิสัมพุทธาจกขุกะรณียานกรณีอุปสัมายะอภิญญายะสัมโธทายะนิพพานายะสังวัตติ กะตะมาจะสาภิกเวมัฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขกะระนียานะกะระณีอุปสม,มายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอยะเมวะอริโยอัถถังขิโกมัะโคเสยยะถีทงัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกเวมัชิมาปฏติปทาตถาคตเตนะอภพิสัมพุทธาจักุกรลนียานะกัลนี อุปสมัมยายะพิญญาะสัมโพธยะนิพพานายาะสังวัตติอิทังโขงปะณะพิกเวทุกขงังอริยะสัจจังชาติปิทุกขาจราปิทุกขามารธรรมปิทุกขงังโสกะปะริเทวทุกขะโทมนุษสาธรมนุสุปายาสาปิ ทุกขาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยมปิดฉังนะละพติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปะจุป,ปทานักขัดถาพักขัดถาทุกขา <c oughs> อิทัง้งโขปะนะภิกขะเวทุกขสัมมุทโยาอาริยสัจจังยายังตัณหา โโนภะวิกานันทิลาคสหะคตาตัดตาตัดตาภินันทินีเสยยะธิทางกามตัญหาภาวะตัญหาวิภาวะตัญหาอิทังโขปนะพิกะเวทุกขะนิโรโทรอริยศสัจจังโยตัสาเยวะตัญหายะอะเสสะวิลาคะนิโรโทร จาโคปะนิสันสักโคมุติอะนาลโยอิทังโขปะนะพิกขเวทุกขะนิโลทะคามินีปะติปะทาอะลิยะสัตยังอายะเมวะอะิโยอะทังิโกมะโเสยะสีทังสัมมาทิธิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชโว สัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสม,มาธิอิทังทุกขังอริยสัจจิตเมพิกเวปุเพอนุสุตเตสุธรรมเมสุจักของอุทะปฏติญาณังอุทะปฏตติปัญญาอุทะปฏติวิชญาอุทะปฏติอาโลโกอ,อุทะปฏติทั้งโขปฏติทัง ปัิทั้งทุกขังอริยสัจจังปะเลยันติเมพิกขเวปุเพอ,อนุสุเตสุธรรมเมสุจะขุอะาางอุทะปฏิญาณังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏติวิจาอุทะปฏิอาโลโกอ,อุทะปฏิตังโขปะนิทั้งทุกขังอริยสัจจัง ปะลิญญาตันติเมพิกขเวปุเพอนันตุสุเตสุธรรมเมสุจักของอุทะปฏิยานางังอุทะปฏติปัญญาอุทะปฏติวิชาอุทะปฏิอาโลโกโอุทะปฏิติทั้งทุกขะสมุทโยอนะไพรยะสัจจันติเมพิกะเวปุเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขง อุทะปฏิญาณังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชาอุทะปฏิอาโลโกอุทะปฏิตังโขปปนิทังทุกขสมุทโยอริยะสัจจงปหาตัมปติเมปหาตัพันติเมภิกเวบุเพอนนุสุเจสุธรรมเมสุจักขุง อุทะปฏจจิยาลังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชาอุทะปฏิอาโลโกอุทะปฏิตังโขปนิทังคุกทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะีนันติเมพิกาเวปุเพอานุสสุเตสุธมเมสุจักขงอุทะปฏิจิยาลังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชาอุทะปฏิอาโลโก อุทะปัติอิทังทุกขะนิโ,โรโธอัลยยสัจจันติเมภิกขเวปุเบอนานุสุเตสุธรรมเมสุอุทะปัติญาณังอุทะปัติปัญญาอุทะปัติวิชาอุทะปัติพาโลโกอุทะปัติตังโขปะนิทงัทงทุกขะนิโ,โรโธอัลยยสัจจังสัจจิกาตัมสัจจิกา ตับพันติเมพิกขเวปุเพอนาณะนุสุเตสุธรรมเมสุจักของอุงอุทะปฏติญาณังอุทะปฏติปัญญาอุทะปฏติวิชาอุทะปฏติอาโลโกอุทะปฏตติทังโขปนิธังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกะดันติเมพ,เพเิกเวปุเพอนาณะนุ อนุสสุตสุธรรมเมสุจักขุงอุทะปฏิญาณังอุทะปฏิปัญญาอุทะปฏิวิชาอุทะปฏิอาโมโกอุทะปฏิทิทังทุกขะนิโรธคามิเนปฏิปทาอริยสัจจิเมพิกเวปุเพอานุสสุตสุธรรมเมสุจักขงอุทะปฏิญาณังอุทะปฏิปัญญา อุทปฏติวิชาอุทปฏติอาโลโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุขนิโลทคทามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัพันติเมพิกาเวปุเพอะนะนุสุเทโสธรรมเมสุจักขุงอุทะปฏติชานังอุทะปัติปัญญาอุทะปฏติวิชาอุทะปฏติอาโลโก อุาาทะปัติตังโขงบันิทังทุกขนิโรธคขามิเนปฏติบาับา,าอราิยสัจจังภาวิตันติเมพิกขเวปุเพออนุตอนัตุสุเตสุธมเมสุจักขงอุาาทะปฏติยางอุทะปัติปัญญาอุาาทะปัตติวิชาอุาาทะปติอาโลโกอุาาทะปัติ ยาวะกีวัวันจะเมภิกาเวอิเมสุจะตูสุสอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตังทาวะาทา,าการังยะถาภูตังยานะทัสังนะสุวิสุสทธังอะโหสิเนวะตาวานหัง พิกาเวสัทวเกโลเกสัมาลเกสัพรามะเกสะัสะมาณปรามานิยาปัจชายะสัเทววมนุษยะอะนุตตรังสัมมาสัมโพจิงสัมพิอะพิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมพิกาเวอิเมสุจะตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปาริวัตตังทวะทกาการังยะถาภูตังยานัสสนังวิสุทธสุทังอโหสิอัทาหังพิขเวสัเทวเกโลกเกสัมมากเกสัพ,พรามเกสัสมณพรามนิยาปะ ชายาสเทวะมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอะพิสัมพุทโธปัจจัญญสิงยานัจยานัจปะนะเมทัสสนงังอุทะปติอากุปาเมวิมุติอยะมันติมาชาตินัติทานิ นภะโวติอิธรมะโวจะภะคะวาอัตตะมะนาปัญจวัคียาพิกุภะคะวโตผาสิตังอภินันทุงอิมัสสมิจนจะวะนะเวยากะละนัสสมิงพัญญะมเนียอายัตมะโตโกธัญสสะวิละชังวิตตะมะลัง ธรรมะจักขงอุทะปติยังกันจิตสะมุัทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเจจักภควตาธรรมะจักเกปุมมาเทวาสัทรรมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภลานสิยังอิสิปจัจเนมิขทาเย,ยอนุตรังธรรมะจักกังปวตัตตตัง อปติวติยังสมเนนะวาปะลมะเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมมนาวาเกนะจิวาโลกัสสมินติภูมินังเทวานังสัทธังสุตตะวาจะตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาวสสงจะตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตะวา ตาวะทิงสาเทวาสัทมนุสสาเวสุงตาวะทิงสานางเทวนางสัทธังสุตตะวายามาเทวาสัทมนุสสาเวสุงยามานังเทวนังสัทธังสุตตะวาตุสิตาเทวาสัทมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตตะวานิมมานรตีเทวาสัทมนุสสาเวสุง นิมมารณตีนางเทวานางังสัตทังสุตตะว่าปารณิมมิตะวะสะวตีเทวาสัทมนุสาเวสุงปารณิมมิตะวะสะวตีนางเทวานังสัตธังสุตตะวา่าพลม,มกายิกาเทวาสัทมนุสาาวสุงเอตัมภควตาภาราะสิยังอิติปั ตะเนมิคเทเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปาติวัตติยังสะัมะเนนะวาพระมะเนนะวาเทเวนวะวาบาเรนะวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกาสะมัมมิติอติหะเตนะกะเนนะเตนะมะหุถเตนะยาวะพระมะโลกา สัทโธอพุกขันติอัญอจะทัสสะส,ะสะหสีโลกะทาตุสังกัมปิสังปะกัมปิสัมปะเวทิอัปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปะหุละโหสิอติกเมวะเท,วา,าทวานังเทวานุภาวังอัทขโภขภะควาอุทา,า,านังอุทาเนสิ อนญาสิว well, ัตถโพโกนทันโยอนญาสิวัตถโพโกนทันโยติอิติหิทังอายัตมัโตโกนทัตยสสะโกนทัตยสสะโกนทันยสสะอัญญาโกณทันโยเตวะนามังอโหสิสีติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกมิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัทธทวมนุสสานังพุทโภพคะวะติสวะขาโตภะคะวตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญยุหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปปิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัถาปุริสปุขาลาเอสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโย อนุตตะลังปุญญเขตังโลกสาติจินดามมณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปักโพทันจะมหาราชาตะวังโมตะวังมังโปสัตุโนทิปังกาเลเทโวสุโบเสติอินเิ เทโวเยสกโกปะชังทัสสะมิงกินนะเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพะวันตุมเมสิทธิลาพังชนานะเยมะนีจินดาปิยังจัตนังสัพเพชนาะพะหูชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวรังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตชนสโสตินานสันตุปัตถวาสเพทุขาบูปะเมนตุเตสักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตะมังวรังปะลิลาหุปะสมะนังธรรม เตเชนโสตินานัสสันตุปัตถวาสเพพะยาบุปสะเมนตุเตสักกัตวาสังขารตตนังโอสะถังอุตตมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังขเตเชนโสตินานัสสันโตปัตถวาสเพโลคาบุปสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกัวิโตอนุตโลปุริสัธมัสสารติสัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภควาติสวาขาโตภัขวตาธรรมโมสันติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยโโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิต จุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัถฐปุริสปุคาลาเอสสะภะคะวะโต สาวะกะสังโคอ,อาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทกักขิเนโย ο, อันชลีกะรานิโยอะนุ ο, นตตะลังปุญญเกตังโลกสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังคาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโคตันจะมหาราชา ตระวงมังโปสัตตุโนทิปังกาเลเทโวสุโปเสติกินติเทโวเยสโกปัจฉังทัสสะมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริปุโตพระวันตุเมสิทธิลาพังชยาชนานเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพระโหชนาปิยังมะมะ สัคตวาพุทธรัตนังโอสะถังอุตตะมังวรังหิตังเทวมนุษสานังพุทธเตชนณะโสตินาัสันตุปัตวาสเพทุขาบูปะสเมตุเตสักตวาธรรมรัตนังโอสะถังอุตตะมังวรังปาริลาหูปะสเมนังธรรมเตชนณะโสตินาัสันตุปัตวาสเพพยญ บูปะสะเมนตุเตสกัตตวาสังขารตานังโอสถังอุดต,ตะมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสเพโลคาบูปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกะวิโทอนุตโรปุริสธรรมสารติสัตถาเทวมนุษย์านังพุทโภคภะคะวาติสวาขาโตภะคขวาตาธรรมโมสันติิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยิโกปัจจังเวทิสาโพวินญูหิตี สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสสปุคะลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหหเนโยปาหหเนโยทักกิเนโย อัญชะลิกะละนิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกสาติจินดามะนีปิดยังมันตังยะสังทาสังโกนังโอปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโอตันจักมหาราชาตะวังบังโปสัตุโนทิบังกาเลเทโวสุโปเสติกินติเทโว เยสโกปัจช ja ังทัสมิงกินนเนวาทัตตาปิยังกันตังนาลิปุโตภะวันตุเมสิทธิลาพังชนานเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาปะหูชนาปิยังมะมะ สกกตวะพุทธรัตนังโอสถังอุดมังวังหิตังเทวะมนุษยานังพุทธเตเชนณะโสตินานัสสันตุปัตถวาสเพทุกขาวูปะสเมนตุเตสักกตวะธรรมรัตนังโอสถังอุดมังวรังปาริลาหูปะสมนังธรรมเตเชนณะโสตินานัสสันโต ัตตวาสเปพ,พระยาบุปะสะเมตุเตสกัตตวาสังขาระตานังโอสตถังอุตตะมังวะรงังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชะนะโสตินานัสันตุปัตตวาสเพโลคาบุปะสะเมนตุเต